โดยเฉพาะเพื่อนๆมาชม ต้นไม้ที่เราปลูกกันไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นต้นกล้วยครับ ต้นกล้วยก็ เขาตายไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งแต่ว่าเขาเกิดขึ้นมาใหม่ครับผม ต้นกล้วยนี่ทนแรงมากครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะจะยังไม่เกิดนะครับ แต่ว่าสองต้นนี้เกิดขึ้นมาใหม่ครับ เราก็จะมาแซมด้วยท่อต้นมะพร้าวมาแซมนะครับ ต้นมะพร้าว ต้นสะเดา เราจะปลูกผักตามขอบๆนะครับ แล้วก็ต้นมะพร้าว ปลูกไปนะครับ นี่เป็นต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ ก็ รอดเกือบหมดครับรอดเกือบหมด นะครับ รอดเยอะอยู่ครับ จะตายอยู่ไปประมาณ เจ็ดแปดต้นครับแต่ที่เหลือก็น่าจะรอดแล้วครับเนี่ย ติดแล้วครับนี่ นี่ต้นแดงครับ มะฮอกกานี ไอ้ต้นนี้เราคิดว่าต้นพยูงไม่ใช่นะครับเดี๋ยวต้นนี้เราจะจะเอาทิ้งนะครับ แล้วก็ไม้แดง นะครับ ต้นมะฮอกกานีไม้แดง มะฮอก มะฮอกกานี ส่วนมากจะเหลือต้นแดงนะครับเหลือเยอะต้นแดงกับต้นมะฮอกกานีนะครับ นี่ต้นมะฮอกกานี มีต้นประดู่ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งครับนี่ต้นประดู่ อันนี้ต้นประดู่นะครับ ก็ประมาณท่วมหัวแล้วครับนี่ท่วมหัวแล้วต้นประดู่ ก็ ตรงกลางแล้วก็ ใส่ อันนั้นนะครับอะไรนะกระเจียวครับใส่ดอกกระเจียวแล้วครับ แต่ใส่ยังไม่ได้เยอะครับดอกกระเจียวใส่ได้แค่นี้เองครับ ตัวนี้เรามาดูต้นไม้กันครับ นี่ต้นที่เขาตายนะครับเดี๋ยวเราจะมา เราสั่งยางนามาใหม่นะครับ ต้นที่ตายจะมีต้นนี้ครับ แล้วก็ต้นนี้ครับ แต่เราวันนี้เราสั่งต้นยางนามาแล้วนะครับ ต้นยางนาติดเชื้อเห็ดนะครับก็ จะเอามาแซมกับต้นที่ ที่เขาตายเนาะแล้วก็ เราจะขยาย หาพื้นที่ขยายอีกครับแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะขยายตรงไหนดีน่าจะเป็นฝั่งนู้นครับ น่าจะเป็นขอบสระฝั่งนู้นครับเดี๋ยวจะไปขยายขอบสระด้วยครับ เพราะปีหน้าเราจะดัน จะปรับพื้นที่ใหม่ครับดัน ดันทำเป็นกันเทนาให้ใหญ่ขึ้นครับ แล้วเราก็จะจะ ปลูกบนกันเทนาอีกนะครับ ครับ นี่ก็ผัก วันนี้ก็จะมาปลูกก็มี ผักกระชายนะครับ กระชาย เอามาปลูก กระชายแล้วก็อันนี้ เป็นกระเจียวหวาน กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งครับตัวนี้ เดี๋ยวจะมาปลูกกันเลยครับผม ก็เดี๋ยวจะปลูกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะขุดขุดดินตรงนี้ตรงนี้ เวิร์กนี่ครับแล้วก็จะลง จะลงกระชายกับกระเจียวหวานนะครับเพิ่มเติม คลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับเดี๋ยว เริ่มขุดกันครับผม